สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม JASP ในการคำนวณ DOE ยอดนิยมอันดับ 2 ก็คือ Fractional Factorial Design นะครับ EP ที่แล้วเราพูดถึง 2 ยกกำลัง K แบบ Full Factorial Design ยอดฮิตอันดับ 1 คราวนี้เราจะพูดถึงอันดับ 2 เดี๋ยวอาจารย์เปิดนี้ให้ดูก่อน อย่างที่บอกครับ DOE มีหลายแบบเนาะ แบบที่อันดับ 1 ยอดนิยมก็คือ Full Factorial อย่างที่อาจารย์แนะนำไปแล้วครับว่ามันง่าย เข้าใจง่าย ทำไม่เยอะ แล้วได้สาระเรียกว่า information ให้ครบ ครบถ้วนที่อยากได้ แล้วก็สร้างสมการได้ ทีนี้อันดับ 2 ก็คือ กรณีที่เราไม่มีทรัพยากรเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็น material ซื้อมาลองจำกัด เวลาที่เราจะใช้ทดลองจำกัด แต่เราก็ยังอยากได้สมการเหมือนกัน Fractional Factorial Design ก็จะตอบโจทย์ แน่นอนครับ ไม่มีอะไรได้มาฟรีฮะ ถ้าเราอยากได้เหมือนกันแต่เราทำน้อยกว่า แปลว่าเราต้องเดาส่วนที่เหลือ แต่ไม่ใช่เดามั่วนะครับ ในการทำ DOE ปกติแล้ว วิศวกรผู้ทำจะสามารถเดาได้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่อยู่ดีครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกรณีตัวอย่าง วิศวกรท่านหนึ่งต้องการศึกษาเพื่อลดปริมาณการหดตัว shrinkage นะครับ ของกระบวนการฉีดพลาสติกของเขา เขาก็เลือกเขาเรียกว่า factor หรือปัจจัยมา 4 ตัว ก็คือ set time โซน1 temp โซน2 temp แล้วก็ preheat temp ถ้าเขาต้องการทดสอบแบบ 2 ยกกำลัง k แบบ full เนี่ย เขาจะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 จะทำ 16 การทดลองต่อ 1 เที่ยวถึงจะครบ แต่เนื่องจากว่าเขามี material จำกัดที่จะใช้ทดลอง แล้วเวลาจำกัด เขาทดลองได้แค่ 16 เที่ยว แต่ถ้าเขาใช้ 2 ยกกำลัง 4 เขาจะไม่มีทางทำซ้ำได้เลย แต่เขาอยากทำซ้ำอะครับเพื่อเช็คชัวร์เขาบอกเออถ้างั้นอยากทำซ้ำด้วย แต่ใช้แค่ 16 การทดลอง เพราะนั้นเขาเลยเลือกใช้ fractional factorial design ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 ลบ 1 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ก็คือเท่ากับ 8 การทดลองต่อ 1 เที่ยว ถ้าเป็น 2 ซ้ำก็คือคูณ 2 ก็คือ 16 การทดลอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทดลองได้ละอ่ะเรามาดูอันนี้มาดูที่ใช้ JASP เลยก็แล้วกันครับ เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกต้องถ้าเราไม่ได้สร้าง worksheet ไว้ เราก็ให้เขาช่วยสร้างได้ เราคลิกเข้ามา เขาก็จะถามว่ามีกี่ factor ก็มี3เอ้ยมี4 factor เหมือนเดิมครับ ชื่อ factor อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ อันแรกก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะ set time ใช่ไหมฮะถ้าอาจารย์จำไม่ผิด อันที่ 2 น่าจะเป็นโซน1 temp อาจารย์ขอเป็นตัวย่อกันเลยครับ โซน2 temp แล้วก็ preheat temp ใช่ไหมฮะ โอเค set time เนี่ยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะครับ5ถึง10 นะครับ ต่ำ5สูงก็คือ10โอเค โซน1 temp 180 200 180คือระดับต่ำ200คือระดับสูงอันนี้เหมือนกัน180 200 preheat ก็คือ160 180นะครับต่ำคือ160สูงคือ180เอาละทีนี้เราจะเลือก ครับเพราะว่า2ยกกำลัง k ลบ1 2ระดับแล้วก็ k ปัจจัยลบ1 2ยกกำลัง4ลบ1เป็น2ยกกำลัง3นะครับ ก็เป็น half ก็คือ8การทดลองเห็นไหมฮะ resolution 4 resolution แปลว่าเขาเรียกว่าความละเอียดของผลการทดลองไม่ใช่ละเอียดของการวัดนะครับเป็นความละเอียดของผลการทดลองแปลว่าอะไรแปลว่าเนื่องจากเราทดลองไม่ครบเพราะฉะนั้นมันจะละเอียดได้แค่นี้ว่า resolution 4 แปลว่า main effect ปัจจัยเดี่ยวจะ confound กับ interaction 3 ระดับเช่น A จะ confound กับ B C D แปลว่าผลที่เกิดขึ้น เราแยกไม่ออกแล้วเป็นผลของ factor A หรือ B C D interaction ในขณะเดียวกันผลที่เกิดขึ้นเราก็แยกไม่ออกว่าเป็นผลของ factor B หรือ A C D interaction เขาเรียกว่า resolution 4 แล้ว interaction 2 ก็จะ confound กันเองนะครับการ confound นี่แหละแปลว่าถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกคู่แฝดนะครับแปลว่าเราแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครในคณิตศาสตร์แยกไม่ออกแต่ในทางปฏิบัติจะแยกออกครับนะเอาแบบคณิตศาสตร์บอกเขาแยกไม่ออกเพราะว่าเราทดลองแค่ครึ่งเดียวนะจากนั้นเขาก็ generate มาอ้ออย่าลืม เราตกลงว่า2 replicate ใช่ไหมใส่2ก่อน เอาละก็จะได้16การทดลองเห็นไหมครับ เราซื้อ material มาทดลอง16ครั้งได้เราจะได้ครบทั้ง4 factor และ2เที่ยวด้วยจากนั้นเหมือนเดิมเราก็ copy ไปสร้างตารางเก็บข้อมูลใน Excel เนาะ ปึ๊บก็ ไปเพจแล้วก็จัดรูปแบบอะไรกับที่อาจารย์บอกครับเอาเฉพาะที่ที่อยากใช้มา จัดไป โอเคแถวสุดท้ายก็ใส่ตัว y หรือ shrinkage นั่นแหละครับเอาเป็นตัว y ก็ได้จากนั้นก็ไปทดลองมาสมมติครั้งแรกได้ 7.6 run ครั้งที่2ได้เท่าไหร่ก็ run ตาม run order ใช่ไหมครับ 4.4 5 อันนี้มั่วก่อนนะครับ 5.5 ทดสอบก็ให้ก็ไปเอาข้อมูลตามเขาทดลองจริงนะครับไม่ใช่คีย์เหมือนอาจารย์นะตามเขาทดลองจริงมาอ้าวติ้งต่างว่าอาจารย์ไปทดลองเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์ก็มีข้อมูลที่เซฟไว้ละ อาจารย์ก็จะโหลดมา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอาละอาจารย์ก็โหลดข้อมูลมาแล้วเห็นไหมฮะ อุณหภูมิ set time zone preheat อะไรก็เจอกันทุกคน2 replicate นะฮะ ก็ 16 การทดลอง เหมือนเดิมก็มา analyze เลย วิธี analyze ก็เหมือนเดิมทุกประการ เขาก็จะถามว่าค่า response ค่า y อยู่ตรงไหน ค่า y ก็คือ shrink ใช่ไหมฮะ เท่าไหร่ แล้วก็เขาเรียกว่า factor ที่เป็น continuous หรือ variable อยู่ตรงไหน เพราะมันเป็น variable หมดอยู่แล้วครับ เพราะว่าทั้ง set time อุณหภูมิโซนต่างๆ มันสามารถที่จะเลือกแปรเปลี่ยนได้ทุกค่า เพราะนั้นมันจะเป็นตัว variable หมดอยู่แล้วครับ อาจารย์คลิกเร็วไปหน่อยโทษทีปึ๊บเอาละเลือกมาให้ครบนะครับ เอาละอย่าลืมนะครับ โมเดลนะ2อยู่แล้วเพราะว่าที่บอก interaction 3 มันถูก confound กับ main effect ไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องแก้นะครับ อย่าลืม 4 in 1 ครับเพื่อเช็ค assumption แต่ใช้งานก็เนี่ย Pareto นี่แหละครับ อันเนี้ยพวกนี้ต้องคลิกให้คุ้นมือนะฮะถ้าจะใช้ DOE เอาล่ะรอสักครู่มันอะไรแป๊บหนึ่งมาแล้ว อย่างนี้ครับเขาก็จะได้อย่างที่บอกเป้าหมายของ DOE นอกจากจะรู้ว่าใครเขาเรียกว่า significant แล้วหรือใคร effect ต่อ y แล้ว เป้าหมายที่อยากได้ก็คือสมการเนี่ยครับ ก็คือสมการที่อธิบายว่าปัจจัยไหนหรือ factor ไหนมีผลต่อ y เป็นรูปแบบไหนกันแน่ไอ้รูปแบบไหนกันแน่คือสมการเส้นตรง สมการทางคณิตศาสตร์นี่แหละครับ เรียกว่า regression นะก็อย่างที่บอกดู p value อย่างที่อธิบายไปแล้วก็คือ coefficient ไหนที่จะเยอะ p value มันจะได้น้อย เพราะว่ามันต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญแน่ๆ เพราะมันอาศัย t-test นะครับ coefficient ของค่าคงที่นะครับ ก็คือตรงนี้โอ้6กว่าแน่นอน p value น้อยกว่า 0.05 นะครับ อันนี้มีตัวตนแน่นอน coefficient ของ A ล่ะลบ 0.95 p value ก็ถือว่าต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญอยู่ ก็เพราะว่า p value มันน้อยกว่า 0.05 เนาะได้ 0.01 น้อยกว่า 0.01 ถ้าของ factor B ล่ะ z temp 1 p value 0.8 แปลว่า factor B coefficient มันไม่มีตัวตนนะฮะคือมันน้อยมากหรือไม่มีก็ได้ แปลว่า factor นี้ไม่มีนัยสำคัญอะไรต่อสมการนี้เลยนะครับ ตามหลักเราตัดออกได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น JASP มันไม่ให้ตัดโมเดล แต่ว่าถ้าเป็น Minitab มันมีเมนูที่จะให้ตัดโมเดลได้ แล้วแต่เราเข้าใจรูปแบบของสมการมันจะเขาเรียกว่า model reduction แต่ว่าของ JASP ก็ใช้เต็มก็ได้ครับ ไม่ได้ทำให้เสียรูปคดีเท่าไหร่ อย่างที่บอกก็ดูตามนี่นะครับ ก็สรุปแล้วว่ามีตัวที่ไม่เกี่ยวกี่ตัวก็ดูที่ p value นะครับ ก็ตัดออกได้ สมการก็จะออกมาละ อย่างที่บอก Pareto อันหนึ่งที่นิยม Copy ไปรายงานก็คือนี่ครับ ก็คือ effect ของ Factor D เยอะมากเห็นไหมครับก้านยาวกว่าเพื่อนเลย effect ของ Factor A ก็รองลงมา AB interaction ก็มี C แล้วก็ AD AC interaction ไม่มี B ไม่มีนะครับ ทีนี้อาจารย์อยากให้สังเกตนิดนึง สมมุติว่าตัวเดียวๆเนี่ยมันไม่มีไม่ significant ไม่มีผลต่อ y แต่ ลูกน้องมันอยู่นะฮะ AB interaction มันเห็นไหมฮะ ถึง B จะไม่มีผลแต่ AB มีผล B ก็ต้องมาด้วยนะครับ คือลูกน้องมันมีลูกพี่ก็ต้องมาบ้างนะฮะ ก็จะอยู่สมการก็อยู่กันครบเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเอาไป report ได้ว่าสมการเนี้ยใช้อธิบายว่าใครมีผลต่อค่า shrinkage อย่างมีนัยสำคัญ แล้วมีเขาเรียกว่าอธิบายได้ด้วยคณิตศาสตร์อะไร อันนี้คือ R square อาจารย์ที่อาจารย์บอกมันบอกถึงคุณภาพของสมการเรานะครับก็ 98%แล้วถือว่าเจ๋งมาก แล้วก็เอานี่ไปใช้งานต่อ ถ้าเราอยากได้ค่า shrinkage เท่าไหร่เราก็แทนค่าตัวแปรในสมการก็ได้แล้ว อันนี้เราไปเขียนสูตรใน Excel ต่อได้ แต่อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เนื่องจากโปรแกรม JASP เขาไม่ uncode ให้ไม่เหมือน Minitab มันจะเป็น code unit เสมอก็คือ minimum -1 max ก็คือบวก 1 เพราะเราต้องไปเทียบประจักษ์ยานกลับมานะฮะว่า-1ของเราคือเท่าไหร่บวก 1 ของเราคือเท่าไหร่ในการเซตค่าจริงโอเคนะครับ อ่ะ 4 in 1 ก็ไว้เช็ค assumption เฉยๆก็เรียบร้อยดีเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการใช้ DOE ทั้ง 2 แบบแล้วนะครับ ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้เป็นอาวุธคู่กายของสาย Quality Engineering หรือคนทำงานทาง R&D ทำงานใน Process Engineer หรือแม้กระทั่งทำงานสาย Six Sigma นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไป Optimize หาค่าที่สุด ค่าที่ดีที่สุดในการผลิต หรือหาค่าที่ดีที่สุดที่เราไปหยอดใน Control Plan เรา สมการพวกนี้ช่วยได้ดีเลย มันจะไม่ให้เราต้องเดาอะครับ smart กว่าเดิมเยอะเลย ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้อาจารย์อัดคลิปอะไรเป็นพิเศษ บอกลัดคิวได้นะครับ แต่ถ้าไม่บอกลัดคิวอาจารย์ก็อัดคลิปตามที่อาจารย์เห็นสมควร โอเคครับ สวัสดีครับผม